สวัสดีครับ เราอยู่ใน บี เอฟ ห้า กันอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว จากวันก่อนที่ผมเล่น Sturmtiger นะครับ วันนี้เราจะมาลองใช้ T สามสิบสี่ Calliope หรือว่าเชอร์แมนติดจรวดกันนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยอะไรเกี่ยวกับ World War ทู นะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก มันคือรถถังที่ยิงจรวดเป็นซันโวได้นั่นแหละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราไปเดี๋ยว ทอมคุย หน้าไปโดนอะไรมา T สามสิบสี่ Calliope มาแล้ว ยิงจรวดไป สิบสอง ลูกได้มา สิบสอง damage ขอบคุณครับ โอ้โอเค เดี๋ยวเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อน เออโอ้โอเค <laughs> เข้ารูไม่ได้ โอ้ that gonna hurt เอาไปเรียบร้อยได้ มาตายเออนั่นแหละโอเคหมดกลับไปเติมอู้มันช่างสะใจจริงๆเลยครับถึงแม้ว่ามันจะได้คิวน้อยไปหน่อยก็เถอะเอาไปทำไมโดนแต่ฮิตไม่มีใครตายเลยวะฮัลโหลเรียบร้อยเรียบร้อยได้คันหนึ่งนะเรียบร้อยกระจายวู้เนี่ยความมันโอ้โหกระจาย Now this is pod racing โอเคหมดโอ้ได้คนหนึ่งโอเคกลับไปเติมโอ้ที่ซ่อมพังเอ่อมีใครจะช่วยมาซ่อมได้ไหมครับฮัลโหล
You need to repair the vehicle.
อืม มาแล้วมาแล้วมีคนวิ่งมาซ่อมให้โหใจดีมากเลยโหที่ซ่อมพังเอ่อซ่อมที่ซ่อมครับขอบคุณครับ ซ่อมให้หน่อยครับนั่นแหละครับขอบคุณมากครับ โอ้เขาเป็นแอสซาวที่ใจดีมากเลยครับ เมื่อไหร่ลูกพี่จะซ่อมเสร็จครับเนี่ยเอ่อลูกพี่เล่นตลกวะครับ spoiler alert เขามาซ่อมแต่ซ่อมไม่เสร็จแล้วเขาก็รีบไปก่อน อ้าวแอสซาวแม่งหนีไปละอ่าทำงานโอ้โอ้โอ้ผมรถถังลงมาซ่อมเองโอ้ โอ้ขอบคุณมากครับเย้ เอา อู้หู double triple kill อู้หูมีใครได้มากกว่านี้ไหมครับอืม จริงๆมันมีคนที่มัน kill ได้มากกว่านี้แหละแต่เออผมมีดวงแค่นี้แหละ <laughs> เอาไป อุ้ยอุ้ย ยิงไปก่อนยังได้ ไปทิ้ง artillery กลับขึ้นรถถัง เรียบร้อย โอ้เย่ฮิตทีกระจาย เอา จัดมาดิ เรียบร้อย อู้ เรียบร้อยอู้เย่ เย่บอย มาเอาไป วู้ เอาไปเยอะๆเลย ชอบใช่ไหมล่ะแบบเนี้ยฮะ เอาไป วู้ฮู้รถถังระเบิดได้สามคิว วู้ฮู้กระจายอู้เจ็บน่าดู โอเคหมดเติมโอ้โหแม่งแม่งเป็นอะไรที่สะใจมากเลยเนี่ย Calliope เนี่ย ของดีจริงๆครับ อุ้ยหนึ่งศพ งามไส้มากๆงามไส้มากๆชัยชนะ เรากำลังจะชนะแล้ว เฮ้ย ยูฮู มา ถึงว่าลูกเราไอ้ลูกจรวดจะหมดแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีลูกสำรองเรามีกระสุนปืนใหญ่ เรียบร้อย เรียบร้อย วู้ฮู้ นี่แหละครับความมัน โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะวันนี้สวัสดีครับ